กล่าวสวัสดีทางผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า จุดพักสมองนั่นเอง คือผมจะพักสมองอยู่นะตอนนี้ <coughs> มาทุกคน ตอนนี้แต่ว่ามันเริ่มไม่ใช่เริ่มผมไป เดินทั่วมาเลยโอ้โหแม่งกว้างชิบหาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูทั่วทั่วร้านกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาสำรวจ ผมเป็นคนนักสำรวจ bye bye นะเจ้าเพนกวินหน้าหวาน <laughs> อ้อยกระโดดไม่ได้เออ แล้วก็มีคนคนหนึ่งกันเดินอยู่ โอเคทุกคน ที่ผมเดินทั่วใช้เวลานานพอสมควรมากเลย ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงสวัสดีนาย นายยืนนิ่งทำไมนายไม่ไปซื้อของกินล่ะ แล้วผมจะเดินทั่วกว่านี้เออนี่ก็นี่ก็จะไปร้านอะไรร้านดินเนอร์นะคะ เป็นร้านแบบเป็นน้ำนะ ราคาทั้งหมดสามสิบบาท ใครก็จะอ้อนมันรับเป็นสีนี่หว่า เป็นร้านศิลปะนะครับอ่าตรงนี้นะ มีอีกหลายที่มันต้องกว้างๆมาก จริงๆแหละ <laughs> อ่ะเร็วต้องเร็วยิ่งขึ้นกว่าหน่อยเดียว อ่ะตรงนี้ก็คือร้านอะไรก็ไม่รู้นะ ร้านอะไรวะ ร้านขายเสื้อผ้านะ แต่ว่าที่เสียดายนั่นก็คือ คืออะไรรู้ไหม คือ Robux คือมันต้องซื้อด้วย Robux ทั้งนั้น อย่าง ตรงนี้ก็จะไปร้านซื้อตุ๊กตา ซื้ออะไรดีวะ ซื้อไฟฉายก็แล้วกัน ไฟฉายห้าร้อย อ้าว ไม่มีไฟฉายเลย นี่กูซื้อมายังเนี่ย กูบอกว่ากูจะเอาไฟฉายเออ อ่ะคิดเงินครับ อ่ะไปคิดเงินเหรอ อ่ะนักขโมยก็ได้ ขโมยนี่แหละดีที่สุดละ อ่าต่อไป นี่มันไม่มีทางก็ว่ายน้ำไปเลย <laughs> คนฉลาดจุดสองศูนย์ อันนี้ผม ยังไม่ได้เจออาหารเลยนะ อ้าวมันมาตั้งแต่ตอนไหนกูยังไม่เห็นเลยอ่ะ นี่คืออะไรวะเนี่ยอะไรวะ แกงปลาเหรอเอาเป็นข้าวไข่ดาว แล้วกินข้าวไข่ดาว ยำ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  ฮ่าอร่อย คืออาจจะสำรวจไม่หมดโคตรกว้างเลยเมื่อกี้ทัวร์ไปหนึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย อันนี้ทุกคนเนี่ยทุกคนเนี่ย คนนี้เป็นคนที่สร้างขึ้นมาเองนะ คือคนที่คล้ายใส่ชุดฉลาม ไม่ใช่กบหลามนะ คือเป็นคนละคนกันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะกูก็งงเว้ย โอเคทุกคน ผมจะทัวร์ชั้นสองด้วย อ่า เวลคัมเหรอ ขอบคุณมาก นี่เป็นไงคะทุกคนนี่ไง เนี่ย เราก็จะเห็นแบบใกล้ๆกันด้วย มันก็จะชัดยิ่งมากขึ้น ทุกคนนี่รูปนี้ดีมากเลยนะครับ นี่ รูปนี้อ่ะ รูปนี้คือรูปอะไรอ๋อ อ่าน่านี่ครับ อาจจะดู อืม นี่ไง โอ้ผู้ชายผู้หญิงผมก็ดูไม่ออกจุดพักสมองเต็มเลยนะ ใครก็มาหาก็มาหาได้นะคะอยู่กับอันอยู่ คือทุกคนก็พิมพ์ในแบบขึ้นมาจุดพักสมองก็จะมีอยู่นะ ที่มันเป็นรูปฉลามอะที่กำลังโชว์เทพ โอ้แม่งแหละเอ้ยนี่คืออะไรวะนี่เอาขายอะไรเนี่ยบาร์บีคิวเหรอ แต่ว่า ผมไม่ได้สำรวจมากว่านี้เลยนะโอ้เลยมาต้องดูทีหลัง ต้องต้องลงคลิปหลายอย่างมากต้องมีเกมที่ต้องเล่น โอเค ก็อะไรนะนายขายเกมน้ำ คนนี้ขายอะไรวะ โอ้ยคนนี้ นี่ น่าจะเป็นวาดนะ ลองเอ้ยมาอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตกใจนึกว่าจมไปข้างล่าง เป็นทีวีแบบ ทีวีอะไรวะทีวีไม้ <laughs> ทีวีไม้ <laughs> กูนี้อ่านอนอย่างสบายใจเฉิบ อ่าขี่เรือได้ปะ แล้วมันมีเรือไว้เพื่อเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ว่ายน้ำวิ่งได้ด้วยโอ้โห นะอันนี้อันเมื่อกี้บอกว่า นี่ก็คือร้านทอยนะครับ เป็นร้านของเล่นที่เราดูมาเมื่อกี้นี้โอเคไปตรงนู้นกัน กูดูก็จะเป็นที่ผมเกิดมาเมื่อกี้นะใช่ไหม ที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้ มันมีเป็นเดี๋ยวผมไปพาดูที่จุดเกิด อ่าที่จุดเกิดจะอยู่แถวแถวอยู่แถวนี้แหละอยู่ตรงนี้นะ จุดเกิดมันก็จะอยู่แถวนี้นะ แล้วก็มีใครนอนอยู่ หวัดดีนาย นายนอนสบายหรือเปล่าคุณชุดเมด <laughs> แล้วก็มีคนอยู่ข้างบนด้วยคนนี้เป็นนาข้าวนะคะทุกคนนี่คือนาข้าวนะ คนนี้คือนาข้าว ผมมาสำรวจนะผมเป็นคนนักสำรวจ โอเค อืมตรงไหนเป็นจุดเกิดเราเมื่อกี้วะ ตรงไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงไหน อ่าแต่แถวนี้มันจะเป็นจุด อ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดเรานะตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นจุดเกิดเราแล้วก็เดินออกมา แล้วเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวซื้ออันนี้ดีกว่าชาหน่อยไม่มีคนขายซะด้วย <laughs> ขโมยไม่เอานี่ไง มองไม่เห็นน่ะ <laughs> ราคาตั้งสามสิบบาทไปเลยวะเนี่ย ผมชอบกินชานมไข่มุก ดูไหม น้ำสดชื่นจริงๆแล้วก็ซื้อไฟฉายมาหาพ่อมึงเลย จะพาสำรวจเอ้ยเดี๋ยวไปที่วัดดีกว่า เพื่อไป อืม ขอเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์นะ มันมีแบบเอ้ยแต่มีที่ปัดสัมภาษณ์ด้วยเว้ย แบบฝนตก เดี๋ยวมันจะดูเพลงเศร้าไป มันจะดูเศร้าเกินโอ๊ย ตกใจ <laughs> นี่ว่าเป็นตัวอะไรมาเข้าไปได้ปะ ผมไม่มีบล็อกเพลงนะ <laughs> ผมไม่มีบล็อกเพลง ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย ไหว้พระดีกว่า มาที่วัดเพื่อจะมาไหว้พระแล้วคือไหว้พระยังไงเนี่ย คือกูไหว้พระไม่เป็น ในเกมรู้บอกมันไหว้พระยังไงวะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วคือกูเปิดเพลงในวัดไว้แต่กูไม่มีกูไม่มีอะไรวะเออลืมไม่มีลำโพง วี ไอ พี ไง มีบ้านสองหลังอยู่ตรงนี้ด้วย โหน่าจะเป็น นี่เราวิ่งไปเลยวิ่งจากซูเปอร์แมนไม่ใช่ ฉันอยากเป็นสไปเดอร์แมนแล้วบูม ผมอยากกระโดดกลายเป็นสไปเดอร์แมนดู กระโดดสไปเดอร์แมน โอ้ คนนี้คือใครวะเนี่ย คนนี้ที่เป็นคนที่มี Robux ทำไมมีแต่คนมี Robux ทั้งนั้น เออดูดิ เอ้ย เขาทิ้งขยะได้เหรอ ไม่นะ มันมีที่ลอยกระทงนะ อะไรอะโอร้านเค้กเหรอนี่ร้านขายกาแฟอยากกินกาแฟพอดีเอากาแฟมาหนึ่ง อืมมึงดื่มกาแฟในแก้วใหญ่บัตเลอร์เธอเอ้ยกูนะคืออะไรวะน่ะ มันเหมือนเป็นการโชว์เคสเอ้ยเดี๋ยวกูว่าน่าจะเป็น Robux ใช่ไหมแน่นอน ถ้าอันก็ต้องเป็น Robux ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะใช่ไหม นี่ไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วกินไม่ผิดเลย นี่ห้าปีตัว skin แบบนี้ทุกคนไม่ต้องพูดถึงเลย Robux แน่นอน <laughs> กูเล่นมาแปดนาทีแล้วเนี่ยโหโคตรแม่งโคตรไว กูนี่คือคนไหน อ้าว ก็ <laughs> เขาพูดเจอใครก็ไม่รู้ คนนี้คือใครนี้ คนนี้นาย นายนั่งเล่นคอมอยู่แล้วนี่ อ๋อไปล้างไฟ โอ้โหมันกระโดดยากเย็น อ่าข้างล่างทัวร์หมดแล้วใช่ปะโอ้โห เจอใคร โอเค เสียงนี่ก็ดังเหลือเกินนี่เอ้ยเดี๋ยวนี่มันช็อปอะไรอ่ะ โอ้โหหนึ่งการหนึ่งพันนะเอามาเลย บล็อกรูม โอ้โห บล็อกรูม กูได้โอ้เขาขายอะไรกันนี่ นี่ขายอันนี้นะลูกชิ้นกับฮอทดอกนะ แล้วก็อะไรอีกอะลูกชิ้นกับฮอทดอกแค่นี้แหละเหี้ย เอาก็ได้ครับก็ได้ โค้กซื้อได้ปะ เอาโค้กเสียโค้กด้วยกันผมชอบกินโค้ก เอ้ยอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอ่ะ เรียบร้อย ในวัด ใครห้ามปลุกเพลงในวัดโอ้โห มันกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย ที่วัดกูไม่อยู่ ใครแม่งจะขายลูกชิ้นก็ขาย ใน ในมีวัดกูหรือเปล่า <laughs> มา แล้วผมไปตรงไหนอีก หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ คลิปมันจะสั้นเกินไปอ่ะ ใช่ปะล่ะ คลิปเดี๋ยวคลิปมันอาจจะสั้นเกิน นี่ไงผมก็ทัวร์หมดแล้วนี่หว่า โอ้คลิปสั้นมากเลยโอ้ ว้าสมัยเขาสั้นไม่แค่แค่นี้วะ เดี๋ยวผมพาไปทัวร์ข้างบนดีกว่า ข้างบนเผื่ออาจจะมีอะไรข้างบน ข้างบนเออตกใจเหี้ยข้างบนไปดูข้างบนดิเออมี อามูกุส ตะเดินจำจำ สองคนมึงรำอะไรกันน่ะ เฮ้ยมีท่าเต้นด้วยเหรอไหนนี่คือท่าเต้นอะไร <laughs> เต้นโชว์เต้นโชว์แม่งชื่ออะไรสบายชออ๋อ เต้นโชว์แม่งเลยอ่ะ อาดาดีดาดาดีดาดีดีดา แล้วบอกแดบ โอ้ยคมเลยเคร่ใบน้อง เต้นแม่ง ไอ้ท่านี้คุณคุณนะ <laughs> เปิดเพลงด้วย เพลง อัวลา อัวลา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 บูมแต่ เด็ดทานหนอมแม่งเลย พวกเรามันคือทุ่งนา <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว กูได้รับข้อความจาก ติ๊กต็อกอย่างนั้นเหรอฉันไม่ น่าจะเป็นไอ เราก็โดนได้ เรากลายเป็นหนึ่งเดียวในทุ่งนาเรียบร้อยแล้ว โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ละกันขอคลิปสั้นมากเลยนะ เพราะว่าคลิปสั้นมาก นะอยู่ตอนนี้เราสร้างมากเลย <laughs> เพราะว่าตอนเนี้ย โจโจ้เต้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคลิปมันก็สั้นมากยังสำรวจ อาริการิกาโต โอเค เดี๋ยว คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแสดงว่าคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยแค่สิบสองนาทีเอง เพราะว่าผมต้องมีเกมอะไรเล่นเยอะมากมายอีกทำไมเขาสร้างแบบสั้นจังไม่สร้างแบบยาวๆไปเลย โอเค ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วอย่าเอ้ยแล้วอย่าลืมคือการกดกระดิ่ง พอกดกระดิ่งทุกคนก็จะมีการแจ้งเตือนจากคลิปของผมด้วย และที่สำคัญนั่นก็คือตัวนี้ผมมีช่อง TikTok แล้วนะฮะไปติดตามกันได้เลย บ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย